กระดูกโครงไก่โครงหมูโครงอะไรก็ว่าไป
ไข่หนึ่งฟอง
แล้วหมดแล้วเหรอพริกเผาอ่ะ
หมด ใช้น้ำมันแค่ทากระทะนิดเดียว ข้าวผัดเราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะเดี๋ยวมันจะอ้วนคอเลสเตอรอลเยอะๆ ก็ เอาไข่ที่เตรียมไว้มาตอกใส่ สูตรเดิมไข่เราสุกไว้ก่อน สุกแค่ประมาณ ไม่ต้องคนให้ไข่มันอยู่ตัวสัก 2-3 นาที แล้วก็รวมแล้วก็ตักขึ้น แล้วก็ใส่น้ำซุปที่เราเตรียมไว้ 50 ml ใส่น้ำซุปลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่พริกเผาที่เราเตรียมไว้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เมื่อกี้นี้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ข่าลงไป ใส่หอมแดง ใส่เห็ดฟาง แล้วก็พริกลงไป ทำให้สุกแล้วมีกลิ่นหอมสักพักหนึ่ง ตะไคร้อะค่ะไอ้ตะไคร้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายมันบอกตะไคร้ หนึ่งต้นเพราะมันเป็นข้าวผัดต้มยำข้าวผัดต้มยำเราจะต้องมีเครื่องเทศแบบพวกนี้ สมมุติว่าถ้า ตัวข่าตะไคร้เราจะเมื่อมันสุกแล้วเราจะพอผัดเสร็จเราจะเคี่ยวออกก็ได้ให้เหลือแต่เนื้อข้าวก็ได้ แล้วก็ เอาของสดใส่เอากุ้ง เราจะผัดทะเลผัดกุ้งปลาหมึก เอากุ้งปลาหมึกใส่หยอดน้ำซุปนิดหน่อย หยอดน้ำซุปแล้วก็คน ให้เข้ากัน ถ้าไฟแรงแล้วก็เบาไฟอยู่กลางๆก่อน รอให้สุกสักครู่ เดี๋ยวเราค่อยมาคลุกทีก็ได้ สุกมากเกินแล้วมันจะแข็งถ้าสุกเต็มร้อยเกินนะมันจะแข็งประมาณสัก 90% กุ้งมันจะ เนื้อมันจะเด้ง ถ้าสุกนานเกินแล้วมันจะแห้งแล้วก็แข็งไม่น่ากิน เอา น้ำปลาที่เราเตรียมมาเมื่อกี้หยอดไปนิดนึงให้กุ้งมีรสชาติเดี๋ยวเราจะตัก ขึ้นไว้แต่งหน้า เมื่อมันเข้ารสชาติดีเราตักขึ้นแยกไว้พักไว้กับไข่ พักไว้กับผักชีปูน สองทัพพีคลุกข้าวไปเบาไฟนิดนึง ใส่น้ำตาล1ช้อนโต๊ะที่เราเตรียมไว้ น้ำปลาที่เหลือเมื่อกี้นี้ มะนาวที่เราเตรียมไว้ประมาณ2เสี้ยวนี่ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เอาไข่ลงไป ไข่ที่เราพักเมื่อกี้ลงไปได้เลย พริกเผาจะน้อยไปนิดนึงพริกเผาหมด แล้วก็ใส่ใบมะกรูด แต่งกลิ่นแล้วใส่ผักชีฝรั่งที่เราเตรียมมา ใส่ลงไป ตอนนี้จะใส่ขั้นตอนสุดท้ายจะได้มีกลิ่นหอม แซ่บเวอร์เลย ก็ทำแค่นั้นนะดิ
ใส่พริกป่นลงไปหน่อย
เพราะว่าพริกเผาวันนี้พริกเผาเรามีน้อยไม่เผ็ด เราเลยเพิ่มพริกป่นไปให้ไม่ได้รสชาตินิดนึง นี่ก็เสร็จ แล้วไปจัดจานได้ เลยถ้าคนกลัวพริกนี้อาหารตัวนี้จะอ้วนทุกคนน้ำมันเราใส่แค่ทากระทะครั้งเดียว ไม่มีไขมันไขมันน้อย ไม่กลัวอ้วนกินได้ มีแต่แป้งอย่างเดียว น้ำมันใส่นิดเดียวแค่ทากระทะอย่างเดียว อธิบายเลยบางคนโอ้ยอยากกินลดความอ้วน
อะไรอ่ะ